คุณกังวลว่า AMD จะหลังไหลกราฟิกการ์ดรุ่นใหม่ และละเลยรุ่นเก่าใช่ไหม ไม่ต้องกังวล AMD ยืนยันว่าพวกเขายังคงสนับสนุนเกมเมอร์ผู้ใช้กราฟิกการ์ด Radeon ทุกคน โดยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือใหม่ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ที่กังวลว่าการอัปเดตล่าสุด อาจส่งผลต่อการใช้งานของพวกเขา AMD ได้ออกมาแจ้งชัดเจนว่าการอัปเดต ไดรเวอร์ AMD Software Adrenalin Edition ยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ สอง ไม่ใช่การสิ้นสุดการสนับสนุนสำหรับผู้ใช้กราฟิกการ์ดรุ่น RDNA หนึ่ง และ RDNA สอง ซีรีส์ Radeon RX 5000 และ RX 6000 แต่เป็นการแบ่งไดรเวอร์ออกเป็น สอง รูปแบบเพื่อให้การสนับสนุนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วทำไม AMD ถึงต้องแบ่งไดรเวอร์ออกเป็น สอง รูปแบบ ที่จริงแล้ว การแบ่งไดรเวอร์นี้เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้ AMD สามารถพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ สำหรับกราฟิกการ์ดรุ่นใหม่ RDNA สาม และ RDNA สี่ ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องกังวลว่าจะส่งผลต่อการใช้งานของผู้ใช้รุ่นเก่า พวกเขาจะได้รับการอัปเดตที่มุ่งเน้นไปที่ความเสถียรการแก้ไขข้อบกพร่อง และการรองรับเกมใหม่ๆ แต่ที่น่าสนใจคือการแบ่งไดรเวอร์นี้อาจเป็นเรื่องที่บางคนมองว่าเป็นการแยกกลุ่มผู้ใช้แต่ AMD ยืนยันว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการดูแลทุกฝ่ายคุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับกลยุทธ์นี้หรือไม่ สำหรับผู้ใช้กราฟิกการ์ด Radeon ทุกคน คุณสามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์การชี้แจงอย่างเป็นทางการ Continue Support for Every Radeon Gamer H T T P S colon slash slash w w w dot A M D dot com slash n slash blog slash สองศูนย์สองห้า slash continue ขีด support ขีด for ขีด every ขีด radeon ขีด gamer html ด้วยการอัปเดตนี้ AMD ยืนยันว่าพวกเขายังคงมุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุด ให้กับเกมเมอร์ทุกคนไม่ว่าคุณจะใช้กราฟิกการ์ดรุ่นใดคุณก็สามารถมั่นใจได้ว่า จะได้รับการสนับสนุนที่ต่อเนื่องจาก AMD เพราะเราทุกคนคือส่วนหนึ่งของชุมชนเกมเดียวกัน